ขึ้นมีแต่ลูกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ครับ
อ๋อมีมารยาทเหรอ
อ้าว โซนโซนสองพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังครับ ให้นะครับ
นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
เอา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  ดูนี่ครับใครเป็นใครโซนสองโซนสามโซนสองโซนสามโซนสองโซนสามมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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 สงครามยังไม่ครับอย่าเพิ่งนับสองทหารอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรียบร้อย้
โอ ผลการแข่ง